สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มไลฟ์แล้วนะคะ อยู่กันไหมเอ่ย มาแล้วนะคะ คุณหมอชินตามาแล้วนะคะ หมอชินตานะคะ หมอแพทย์หญิงธิดานวลกองล่าชื่นศรี หมอพัฒนาการเด็กที่จะมาส่งตรงความรู้และประสบการณ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ถึงที่บ้านเลยค่ะ อ่า โอเค สวัสดีค่ะ เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ คุณกุสุมา เจี๊ยบของเรานี่เอง อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณหมอก็ขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาพูดกันเรื่อง <laughs> พูดกันเรื่องท้องท้องนะคะ ถ่ายถ่ายท้องท้องนะคะ อ่า ก็มีคำถาม คำถามส่งมาถาม เยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาการถ่ายของลูก ระบบขับถ่ายลูก เอ่อ ยังไงเรียกว่าท้องผูกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคุณหมอมา วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับอาการท้องผูกหรือว่าลูกไม่ถ่ายทุกวันเนี่ยจะทำยังไงกันดีนะคะ อ่า ในระหว่างนี้ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ท่านไหนเข้ามาแล้วช่วยแชร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่คุณหมอการันตีไปทุกๆครั้งนะคะ คุณหมอก็บอกเลยว่าทุกๆคอนเทนต์ทุกๆเนื้อหาที่คุณหมอคัดสรรมาพูดให้ฟังเล่าให้ฟังนะคะ มีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะคะ อ่า ก็แชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆได้รับชมรับฟังด้วยนะคะ ก็จะได้ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่บางท่านที่เจอปัญหาอยู่ อ่า ได้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ อ่า วันนี้มาดึกนิดนึง ตึ๊ดตึ๊ด แชร์กันเสร็จหรือยังเอ่ยคุณหมอ ยังไม่เสร็จคุณหมอแชร์ไปได้ไม่ครบนะคะ เดี๋ยวแชร์เข้า Facebook อ่ะ Facebook อยู่ไหนเนี่ย อืม โอเค อ่ะ เรียบร้อย ค่ะ โอเค สวัสดีทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้นะคะ หัวข้อจะมาพูดกันถึงเรื่องท้องเรื่องไส้นะคะ อ่ะ คุณแม่ถามเข้ามากันเยอะเลยนะคะว่า ลูกอะค่ะ เอ่อ ทำไม่ถ่ายทุกวัน ตอนนี้ไม่ถ่ายมาสามวันแล้วนะคะ คุณหมอก็ถามไป บางคนก็อายุแปดเดือน บางคนก็อายุสองเดือนนะคะ อ่ะ ก็จะอายุเนี่ยแตกต่างกันไป แต่ว่าคำถามที่ได้พบได้ได้รับบ่อยๆก็คือลูกทำยังไงดี ลูกไม่ได้ถ่ายทุกวันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาไขปัญหาไขความข้องใจหรือว่าวิธีการดูแลเกี่ยวกับว่าระบบขับถ่ายของลูกนะคะว่าอ่ายังไงนะคะ ถึงจะเรียกว่ามีปัญหาหรือว่าถ้ามีปัญหาแล้วเราควรจะปรับเปลี่ยนยังไงหรือว่ารักษายังไงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ คุณ อ่า อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกขอโทษนะคะ อ่าสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ ก็คนนี้คุณหมอจะแยกเป็นวัยก่อนกันแล้วกันนะคะ โดยปกติแล้ว แต่ละวัยเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณ คุณวิกรที่นีอ่าคุณแม่น้อง น้องอลินน้องเอวานะคะ อ่าคุณคุณแม่คนสวย <laughs> ค่ะก็ อ่าอย่างแรกเลยต้องแบ่งเป็นวัยก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ละวัยเนี่ยเราก็จะดูไม่เหมือนกันเหมือนเอ่อเรื่องท้องเสียอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างทารกเนี่ยบางบางครั้งทารกถ่ายบ่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้เรียกว่าท้องเสีย แต่ว่าถ้าเป็นเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่ก็จะเรียกว่าท้องเสียใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยอ่ะแบ่งตามอายุก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าอย่างเป็นวัยทารกวัยทารกก็คือ น้อยกว่าหนึ่งปีนะคะ คราวนี้เนี่ยทารกก็จะมีแบ่งอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแบ่งตาม เรื่องอาหารการกินเนาะ อย่างทารกน้อยกว่าหกเดือนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ กินนมอย่างเดียวนะคะ กินนมเป็นอาหารหลัก บางคนก็จะเป็นกินนมแม่ บางคนก็จะกินนมผสม หรือบางคนอาจจะกินนมแม่ ผสมกับนมผสมอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มแรกก็คือถ้าเป็นวัยน้อยกว่าหกเดือนนะคะ แล้วก็ลูกไม่ได้ถ่ายทุกวัน อย่างนี้นะคะ คุณหมอจะเล่าให้ฟังว่าธรรมชาติของระบบลำไส้หรือว่าระบบขับถ่ายของเด็กเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยทารกแรกเกิดนะคะ ในช่วงหนึ่งเดือนแรก ทุกคนที่เคยเลี้ยงลูกมาจะรู้ใช่ไหมคะว่าพอแบบกลับบ้าน ออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ พาลูกกลับบ้านมาเนี่ยลูกจะถ่ายบ่อยมากนะคะ กินแล้วก็ถ่ายกินแล้วก็ถ่ายบางคนเนี่ยถ่ายวันละ เจ็ดแปด ครั้ง บางคนเป็นสิบครั้งเลยนะคะ คือเอ่อ อาชีพของเขาเหมือนกับมีแต่กินนอนแล้วก็ฉี่แล้วก็อึใช่ไหมคะ แล้วก็ลักษณะอึก็จะเป็นดอกผักกาดเป็นเอ่อ เป็นเละๆนิ่มๆเหลืองทองอันเนี้ยนะคะ อันนี้เป็นธรรมดาเป็นปกติของระบบลำไส้ระบบการย่อยของเด็กเลยนะคะ ก็คือเดือนแรกเนี่ยเด็กเขาจะถ่ายเยอะนะคะ ถ่ายบ่อย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาว่าเป็นท้องเสียหรือว่าท้องร่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบลำไส้ถ้าไม่ได้มีมูกมีเลือดอะไรปนนะคะอันก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ดูว่าเขากินนมได้ดี นอนหลับดีไม่ซึม ไม่ถ่ายไม่มีมูกมีเลือด ไม่มีไข้ ไม่เอ่อไม่มีตัวเย็นแบบนี้ก็เลี้ยงดูปกตินะคะ พอเข้าสู่เดือนที่สองนะคะ ระบบลำไส้ระบบการย่อยอะไรก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเนาะอ่าเด็กอาจจะเริ่ม ถ่ายน้อยลงถ่ายคราวนี้จากที่เคยถ่ายวันละหลายหลายครั้งเนี่ยบางทีวันละครั้งหรือว่าบางที สองสาม วันครั้งนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เพราะว่าระบบลำไส้น้ำย่อยอะไรก็เข้าที่เข้าทางละอ่าปัญหาก็คือคุณหมอจะได้รับคำถามมาบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นใน inbox หรือว่าอุ้มมาที่คลินิกนะคะก็ว่าคุณหมอคะเนี่ยปกติเขาถ่ายแบบทุกวันวันละหลายรอบเลยแต่วันเนี้ยหรือว่าช่วงเนี้ยเนี่ยสามวันและยังไม่ถ่ายเลยเป็นอะไรหรือเปล่านะคะก็ถ้าสำหรับวัยนี้นะคะวัยน้อยกว่าหกเดือนประมาณหลังหลังหนึ่งเดือนนะคะอ่า แล้วก็ดูว่าเป็นอ่ะเขากินนมอะไรนะคะถ้ากินนมแม่ล้วนนะคะอันนี้เป็นธรรมชาติเลยว่านมแม่เนี่ยดีมากนะคะได้สารอาหารอะไรดีมากแล้วก็ ระบบลำไส้เนี่ยย่อยได้ง่ายมากนะคะพอบางทีเรากินนมแม่เด็กเขากินนมแม่เข้าไปเนี่ยเขาย่อยดีดูดซึมหมดนะคะก็เลยไม่เหลือแทบจะไม่เหลือกากใยอาหาร เนาะอ่าก็เลยไม่มีกากใยที่จะกลายเป็นอุจจาระออกมานะคะบางทีเนี่ยก็เลยต้องใช้เวลาหลายวันเลยในการที่จะสมสะสมให้มันกลายเป็นก้อนอุจจาระแล้วก็เบ่งออกมาได้ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเด็กที่กินนมแม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะคะที่เขาจะไม่ได้ถ่ายทุกวันบางคน สองสาม วันครั้งบางคน ห้าหก วันบางคน เจ็ดแปด วันบางคน สิบ วันก็มีนะคะอ่า ในตามหลักการแล้วเราก็ให้อ่าเราก็รอได้เป็นสัปดาห์เลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะคะอ่า อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ดูว่าเขาไม่เขาไม่เป็นอะไรจริงๆหรอเขาไม่เป็นอะไรจริงๆหรออย่างนั้นใช่ไหมก็คือดูสภาวะด้านอื่นๆของเด็กอะค่ะว่าเป็นยังไงเขางอแงหรือเปล่าเขากินนมดีไหมเขาท้องโตไหมหรือว่าช่วงที่เขากินนมเนี่ยเขากินแล้วเขามีอาเจียนหรือเปล่านะคะอ่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอาการเหล่านี้ก็คือแบบเด็กกินนมดีนอนได้หลับดีเล่นได้นะคะไม่งอแงอะไรถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่มีอะไรนะคะก็ไม่ต้องกังวลเราก็รอต่อไปถ้าหลายๆวันแล้วคุณแม่อาจจะช่วยอ่าสำหรับเคสที่คุณแม่ให้น้องกินนมอย่างเดียวนมแม่ล้วนนะคะคุณแม่ก็ช่วยโดยการคุณแม่ทานอาหารที่มีกากใยเป็นผลไม้เป็นผักเป็นน้ำผลไม้น้ำลูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะช่วยได้เหมือนกันเนาะ อ่าแล้วก็ เอ่ออาจจะช่วยนวดท้องนะคะนวดท้องก็คุณหมอเคยสอนไปแล้วในคลิปนวดท้องก็ทำอ่านวดวนๆนะคะเป็นเป็นตัว U นะคะอ่า I love you เนาะ I ลงมาก่อนก็คืออ่าอย่างเงี้ยลูกสมมตินี่เป็นเป็นท้องลูกนะคะแล้วก็ I love ก็ L เนาะ L L คว่ำอะค่ะแล้วก็ U คว่ำเงี้ยเนาะก็นวดท้องให้ลูกด้วยก็ได้นะคะก็จะขับลมแล้วก็บางทีถ้ามีอึออกเอ่อค้างลูกเขาก็จะได้เบ่งออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นสำหรับวัยทารกน้อยกว่าหกเดือนที่ ทานแต่นมแม่อย่างเดียวเราก็ดูประมาณนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะในส่วนของวัยทารกน้อยกว่าหกเดือนที่มีการทานนมผสมด้วยก็เหมือนกันนะคะว่าดูถ้าเขาไม่ไม่ถ่ายแล้วเขามีอาการอย่างอื่นเป็นยังไงบ้างนะคะเขา อ่า งอแงไหมเขาท้องอืดไหมหรือว่าเขามีทำท่าเหมือนกับเบ่งอยากเบ่งอ่าดูเบ่งดูแบบหงุดหงิดทรมานมากเลยดูเบ่งอยู่แต่เบ่งไม่ออกอะไรแบบนี้อันนั้นอาจจะเป็นอาการไม่ดีหรือว่าพออึออกมาแล้วลักษณะอึเป็นแข็งนะคะอ่า ลักษณะอึแข็งอ่าปกติแล้วเด็กค่ะจะอุจจาระนิ่มใช่ไหมคะอ่าอันนี้คุณหมอลืมพูดไปเนาะว่าจริงๆแล้วก็คือเราดูลักษณะอุจจาระเด็กถ้าเขาถ่ายไม่ถ่ายหลายวันแต่พอถ่ายออกมาแล้วอุจจาระนิ่มนั่นก็หมายความว่าไม่ได้ท้องผูกนะคะคราวนี้เนี่ยบางทีเด็กกินนมผสมนะคะบางคนภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าถูกนมไม่เหมือนกันบางยี่ห้อเนี่ยกินแล้วขี้แข็งบางยี่ห้อกินแล้ว ถ่ายนิ่มดีอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเวลาลูกมีปัญหาว่าเออไม่ถ่ายทุกวันเนี่ยเราก็เช็คนิดนึงว่าเป็นยังไงอ่า ถ่ายเนี่ยเอ่อพอถ่ายออกมาแล้วแข็งไหมเบ่งยากไหมหรือว่าก่อนที่จะถ่ายเนี่ยมีงองแงมีท้องอืดมีต้องเบ่งหน้าดำหน้าเขียวถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ดีนะคะอาจจะต้องเปลี่ยนนมเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นแล้วก็เช็คการชงนมบางทีชงบางทีเราไม่ได้ชงเองเนาะเป็นคุณยายชงคุณย่าชงหรือว่าพี่พี่เลี้ยงชงอ่าบางทีความเข้มข้นได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะต้องแล้วนมแต่ละยี่ห้อบางทีอ่า อัตราส่วนช้อนใหญ่ช้อนเล็กอะไรไม่เหมือนกันก็ต้องเช็คนิดนึงนะคะบางบ้านพอถามกลับไปแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นนมช้อนใหญ่นะคะช้อนใหญ่ซึ่งมันจะแบบสองสองอ่าหนึ่งช้อนใหญ่ต่อนมสองออนบางทีเขาเข้าใจว่าเหมือนกันกับยี่ห้ออื่นเขาก็เป็นหนึ่งช้อนต่อหนึ่งออนอย่างเงี้ยต่อน้ำหนึ่งออนก็เลยกลายว่าได้นมเข้มข้นมากก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้เหมือนกันนะคะฉะนั้นก็ลองเช็คดูนะคะถ้าเช็คดูทุกอย่างแล้วไม่มีปัญหาอะไรเอ่อแต่ว่ายังถ่ายแข็งอยู่ก็ก็เปลี่ยนนมได้นะคะเพราะว่านมในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อเลยแล้วก็จริงๆมาตรฐานของสารอาหารเนี่ยครบถ้วนเหมือนกันแต่ว่า แต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีจุดเด่นในการเติมสารอาหาร อะไรอ่ะไม่ไม่เหมือนกันเล็กๆน้อยๆนะคะก็ไปลองเปลี่ยนดูนะคะอ่าสวัสดีค่ะ คุณปรีชาค่ะอ่าคุณคุณปรีชาก็บอกว่าเคยนวดท้องให้ลูกนะคะอ่าไปสูตรเดียวกันเลย I love you เนาะอ่าใช่ค่ะ I love you เนี่ยน่าจะสอนกันแบบแพร่หลายมาก I love you ตอนน้องเนลลี่เด็กๆคุณหมอก็นวดเหมือนกันนะคะนวดอ่าเวลานวดอาบหลังอาบน้ำนี่แหละค่ะเขาเรียกนวดสัมผัสกระตุ้นพัฒนาการเพราะว่า จริงๆแล้วลูกเราไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าพออาบน้ำเสร็จเราทาครีมทาอะไรให้เขาเราก็นวดไปด้วยเด็กเขาก็จะรู้สึกสบายเหมือนเวลาเราไปนวดแบบนวดแผนไทยนวดผ่อนคลายเราก็สบายใช่ไหมคะอ่าเด็กเวลาเขาสบายเนี่ยอารมณ์เขาก็จะดีก็จะช่วยทางด้านพัฒนาการอะไรไปอ้อมๆไปด้วยนะคะ อ่า ขอบคุณสำหรับอ่าคำการแชร์นะคะคุณปรีชาอ่ามาต่อไปนะคะมาถึงเด็กวัยทารกวัยหลังหกเดือนใช่ไหมคะพอวัยเนี้ยก็จะเริ่มทานอาหารเรียกว่าอาหารเสริมตามวัยแล้วก็จะเริ่มกินข้าวบดกิน อาหาร เริ่มเริ่มจากหนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อก็ว่าไปใช่ไหมคะคราวนี้ก็ดูเหมือนกันนะคะว่าเด็กอ่ะ อ่าไม่ถ่ายสองสามวันเนี่ยยังไงผิดปกติหรือไม่ผิดปกติเราก็ดูลักษณะ อุจจาระของเด็กนะคะว่าบางคนเนี่ยสองสามวันถ่ายทีแต่ว่าอุจจาระนิ่มดีแล้วน้องก็ไม่ได้มีอาการอะไรอย่างอื่นเลยไม่ได้งอแงท้องไม่ได้อืดโตไม่โวยวายกินก็กินได้ดีนะคะ อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นเรารอได้นะคะไม่ต้องทำอะไรอ่าแต่ถ้าเกิดว่าโอ้ดูค่อนข้างแข็งเนาะเออสองสามวันนี่แหละเราก็ค่อยถ่ายแต่ว่าพออึออกมาแล้วแบบอึค่อนข้างจะแข็งเลยนะคะอ่าสำหรับคำว่าอึแข็งเนี่ยก็เปรียบเทียบให้ให้เห็นนะคะว่าเป็นยังไงทุกท่านน่าจะรู้จักยาลูกกรเนาะยาลูกกรที่มันจะเป็นเหมือนสมุนไพร อ่าเม็ดๆนะคะอ่าก็จะแบบเป็นแข็งๆลักษณะนั้นนะคะอ่าก็คือแข็งบางคนครูดก้นจนมีแผลมีมีแผลที่ตูดน้องอะค่ะหรือว่ามีเลือดเคลือบออกมาอ่าอย่างเงี้ยแบบไม่ดีนะคะแสดงว่าลักษณะของอึอะแข็งแล้วก็เรียกว่าท้องผูกเนาะอ่าถ้าเป็นแบบนี้เราต้องปรับยังไงถ้าเป็นเด็กวัยทารกหกเดือนหก หกเดือนถึงหนึ่งปีอย่างเงี้ยเราก็ปรับเรื่องอาหารนะคะอาหารก็อาจจะต้องเพิ่ม อ่าเรียกว่าขอโทษนะคะพลังงานต่ำ <laughs> อ่าอาหารกากใยเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มผักเพิ่มผลไม้แล้วก็เพิ่มน้ำนะคะเด็กบางคนเนี่ยไม่ค่อยกินน้ำเลยเนาะอพอแค่เพิ่มน้ำเข้าไปเนี่ยทำให้อุจจาระนิ่มนะคะแบบเนี้ยก็ช่วยได้นะคะ อ่าก็ลองจริงๆก็คือปรับเรื่องอาหารก่อนแล้วก็นวดท้องดูนะคะอ่า แล้วก็ ลองดูถ้าถ้าไม่ได้ก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องนมอ่าหรือว่าเช็คเรื่องการ กินนมกินนมถูกสูตรหรือเปล่านะคะบางทีหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยบางบางบ้านคุณแม่ยังไม่ยังไม่แน่ใจเอานมนมกล่องหรือว่านมสูตรสามให้กินอันนี้จะไม่เหมาะสมกับเด็กวัยนี้นะคะเด็กวัยหกเดือนเด็กวัยน้อยกว่าหนึ่งปีอะค่ะยังไงก็ต้องเป็นสูตรหนึ่งหรือสูตรสองอยู่นะคะแล้วก็ไม่ใช่นมกล่องเพราะนมกล่องคือนมสูตรสามตรงนี้สัดส่วนของโปรตีนมันจะเยอะเกินไปมันก็จะไม่เหมาะกับระบบย่อยของเด็กนะคะอ่าก็เลยต้องเช็คเช็คเรื่องอาหารก่อนนะคะเช็คเรื่องอาหารเพราะถ้าเกิดว่าเช็คแล้วว่าไม่อึหลายวันแล้วก็หนึ่งเช็คเช็คอึลักษณะอึของลูกนะคะว่า พออึออกมาแล้วเป็นลักษณะยังไงเป็นแข็งหรือเปล่า อ่าแข็งเยอะจนครูดก้นหรือเปล่ามีเลือดเคลือบหรือเปล่าหรือว่าอ่าลักษณะอาการโดยรวมมีงองแงมีเบ่งหน้าเขียวหน้าดำมีไม่สบายตัวหรือว่า ทานแล้วอาเจียนอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะคะ อ่าก็ต้องเช็คประมาณนี้แล้วก็ ปรับที่อาหารนะคะอ่าพอ อันนี้ก็คือเด็กทารกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเด็กโตนะคะก็หนึ่งปีขึ้นไปนะว่าเป็นเด็กโตก็แล้วกันนะคะอันนี้จริงๆเคยพูดอย่างละเอียดไว้ละที่คลิปที่ไลฟ์เมื่อนานมาแล้วนะคะลองไปค้นดูก็ได้ค่ะแต่ว่าอ่าอ่าวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับอ่าตอนนั้นนะคะ ก็หนึ่งปีเนี่ยเขาเริ่มทานอาหารเหมือนผู้ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็ระบบย่อยเนี่ยก็เรียกว่า ตีซะว่าเหมือนของผู้ใหญ่แล้วพร้อมความพร้อมในการย่อยอาหารการกินอะไรก็กินได้เหมือนผู้ใหญ่แล้วนะคะฉะนั้นการการขับถ่ายก็จะ อ่าเรียกว่าควรจะเหมือนกันนะคะผู้ใหญ่คือยังไงผู้ใหญ่ก็คือจะถ่ายทุกวันใช่ไหมคะอ่าถ้าเกิดว่าหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยเรียกอะไรยังไงเรียกว่าท้องผูกก็คือเอ่อ เด็กอะค่ะ อาจจะอาจจะไม่ต้องถ่ายทุกวันก็ได้นะคะแต่ว่าอาอาทิตย์ละต้องต้องมากกว่าสองครั้งแล้วก็สำคัญก็คือลักษณะอุจจาระนะคะอ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องดูเลยว่าท้องผูกหรือไม่ท้องผูกก็คือดูลักษณะอุจจาระว่าถ้าแข็งนะคะแข็งเป็นก้อนเป็นลูกกรหรือว่า คูดตูดนะคะคูดคูดก้นจนมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าเด็กแบบไม่อยากจะเบ่งเพราะว่าเบ่งเบ่งไม่ได้เบ่งแล้วมันเจ็บอ่าแบบเนี้ยคือท้องผูกนะคะ เราจะเจอบ่อยมากเลยในเด็กโตช่วงขวบกว่าสองขวบกว่าเนี่ยบางทีมาหาคุณหมอด้วยเรื่อง ไม่ถ่ายมาเป็นอาทิตย์อ่าหรือว่ามามาด้วยเรื่องปวดท้องนะคะอาการจะมาด้วยเรื่องปวดท้องปวดท้องเป็นเป็นเป็นหายหายแล้วก็ปวดแบบปวดแบบทรมานแต่ว่าไม่ได้ปวดตลอดนะคะบางคนมาด้วยเรื่องกินแล้วอ้วกนะคะหรือว่าบางคนมาด้วยเรื่องไม่กินอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เอ่อขอโทษนะคะมีอะไรขึ้นมาอ่าปิดก่อนก็ อ่าวิธีการนะคะก็คือถ้าดูแล้วอย่างเงี้ยเรียกว่าท้องผูกเราก็มีอยู่สองเรื่องนะคะที่เราต้องปรับก็คือเรื่องของการกินแล้วก็เรื่องของเอ่อพฤติกรรมการขับถ่ายนะคะส่วนใหญ่แล้วการพฤติกรรมการขับถ่ายหรือว่าการฝึกเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็จะฝึกช่วงหลังจากสองปีคือสองปีขึ้นไปนะคะอ่าแต่ว่าเรื่องของพฤติกรรมการกินเราฝึกได้ตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะก็คือฝึกให้กินถ้าเกิดว่าท้องท้องผูกนะคะเป็นลักษณะที่เข้าได้กับท้องผูกแล้วหนึ่งนะคะก็เพิ่มน้ำนะคะต้องดื่มน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าไม่ใช่น้ำหวานน้ำเปล่าเนี่ยเยอะๆเลยนะคะถ้าปกติกินเท่านี้ก็อาจจะกินเพิ่มเข้าไปอีกเป็นสองเท่าเลยก็ไม่ใช่ว่าให้กินทีละแบบหมดเลยนะคะก็ค่อยๆจิบแล้วก็จัดเวลาให้เขาได้มีเวลาได้ได้ทานน้ำเยอะขึ้นนะคะอันที่สองนะคะอาหารก็ต้องเพิ่มผักผลไม้มากขึ้นปัญหาเยอะที่สุดที่เราเจอสำหรับเด็กวัยต่อแตะเนี่ยนะคะขวบกว่าสองขวบสามขวบเนี่ยหรือว่าวัยอนุบาลที่เราเจอก็คืออ่าเด็กไม่ค่อยกินผักแล้วก็กินกินผักน้อยกินผลไม้น้อยแล้วก็กินนมเยอะนะคะซึ่งอันเนี้ยบางทีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองหลายๆท่านยังยังไม่ทราบนะคะว่าเด็กหนึ่งขวบขึ้นไปเนี่ยอาหารหลักก็คือข้าวนะคะข้าวก็คืออาหารหลักห้าหมู่จะเป็นข้าวกับกับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวขนมจีน ผัดซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยก็คืออ่าเรียกว่าเป็นเป็นข้าวเหมือนกันนะคะอ่าอาหารแบบนี้เป็นอาหารเป็นอาหารหลักของเด็กได้เพราะว่ามันก็มีสารอาหารครบถ้วนนะคะให้เขากินเป็นอาหารหลักเช้าเที่ยงเย็นส่วนนมนั้นเป็นอาหารเสริมนะคะก็กินแค่วันละสามกล่องสี่กล่องนะคะต่อวันก็พอ ก็จะประมาณอ่าถ้าถ้าคิดเป็นออนก็คือเอ่อ จะจะมีเลงให้นะคะประมาณ สิบหกถึงสามสิบสอง ออนอ่าแต่โดยปกติแล้วคุณหมอจะให้ก็คือเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ออนนะคะ ยี่สิบสี่ ออนก็คือแปด แปด ออนสามครั้งหรือว่าหกออนสี่ครั้งแบบนี้นะคะอ่าคือ ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับเด็กวัยหนึ่งขวบขึ้นไปบางบ้านยังมาแบบมาหาคุณหมอนะคะกินนมหมดวันละเป็นลังอ่าวันละเป็นสองแพ็คสามแพ็คอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโหอ้วนเลยอ้วนแล้วก็อึอึไม่ออกเวลาเวลาอึจะต้องแบบ แบบเรียกว่าอะไรอ่ะไม่กล้าเบ่งเพราะว่ามันเจ็บตูดส่วนใหญ่แล้วถ้าเขากินนมเยอะนะคะก็แน่นอนว่านมมันไม่ค่อยมีกากใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็อ่าก็จะทำให้อึแข็งเป็นก้อนได้ง่ายขึ้นฉะนั้นก็มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดอาการท้องผูกเนาะแล้วก็กินข้าวไม่เก่งสารอาหารไม่ครบฉะนั้นเราเช็คอาหารก่อนนะคะว่าครบหรือเปล่าครบถ้วนไหมอ่าหลักๆก็คืออาหารหลัก ห้า ห้าหมู่ข้าวสามมื้อแล้วก็นม สามถึงสี่ กล่องต่อวันนะคะ อ่าแล้วก็ในรายละเอียดก็คือในข้าวอะค่ะต้องแบบมีผักมีไฟเบอร์อ่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วก็เอาแบบที่เด็กเขาจะทานได้เนาะถ้าเกิดกินผักยังไม่เก่งก็อาจจะเลือกผักที่มันมีรสชาติดีหน่อยกลิ่นไม่เยอะอย่างเงี้ยนะคะให้เขากินแล้วก็ค่อยๆอ่าเพิ่มเพิ่มไปทุกๆวันทำให้เขาชินเนาะตามหลักการที่เราเคยพูดไปแล้วในเรื่องของปัญหาการกินว่าทุกๆอย่างนะคะถ้าเขาไม่ได้กินในเขาไม่กินในครั้งแรกที่เราให้กินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่กินไปตลอดชีวิตเนาะ ตามการศึกษาการงานวิจัยเนี่ยเขาก็พบแล้วนะคะว่าต้องเห็นเป็นสิบครั้งขึ้นไปเด็กถึงจะยอมหยิบยอมจับยอมยอมสิบห้าครั้งขึ้นไปถึงจะยอมอมยอมเคี้ยวอะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นก็อย่าท้อแท้นะคะ อ่าก็คือหนึ่งปรับเรื่องอาหารเนี่ยแหละค่ะอันที่สองนะคะก็ปรับเรื่องการเข้าห้องน้ำนะคะอย่างอ่าอย่างที่บอกเนาะว่าการเข้าห้องน้ำเราจะเริ่มฝึกตั้งแต่สองขวบขึ้นไปนะคะเพราะว่าถ้าเล็กกว่านั้นคือวัยวัยเอ่อ น้อยกว่าสองขวบเนี่ยก็เป็นวัยออโตโนมีเนาะวัยที่แบบมีความเป็นตัวของตัวเองจะไปบังคับให้เขาทำนั่นทำนี่ก็ยากอยู่แล้วล่ะแล้วเขาก็ยังแบบการสื่อสารอะไรก็ยังไม่ดีนะคะบางคนยังพูดไม่ค่อยเก่งเลยบางคนยังพูดไม่ได้เลยอาจจะบอกอึบอกฉี่อะไรเงี้ยยังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็เราก็จะไม่คาดหวังให้เขาบอกฉะนั้นเราก็จะเริ่มฝึกตั้งแต่สองขวบขึ้นไปซึ่งก็ต้องดูแล้วแต่เด็กด้วยว่าเด็กบางคนการสื่อสารดีรู้เรื่องละบางคนยังไม่ดีเราก็ต้องเออก็คงอาจจะต้อง เรียกว่าอะไรอะเลื่อนไปก่อนแต่ว่าในแง่ที่เราจะช่วยฝึกเขาได้ก็คือนั่งกระโถนใช่ไหมคะอ่าการนั่งกระโถนให้ได้ให้ได้ดีให้ให้ได้ผลนะคะเราก็จะใช้ช่วงเวลาหลังอาหารเพราะว่าช่วงที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยลำไส้ก็จะบีบตัวใช่ไหมคะบีบตัวพอหลังอาหารเนี่ยก็คือมันก็บีบตัวหมดนั่นแหละทั้งทั้งกระเพาะลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่อือจะอยู่ที่บริเวณลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็จะลงมาตรงรูทวารอ่าฉะนั้น การที่พอมีลำไส้บีบตัวแล้วเราไปนั่งเบ่งเนี่ยมันโอกาสที่น้องจะเบ่งออกก็จะง่ายขึ้นแล้วถ้าเบ่งทุกวันทุกวันทุกวันนะคะลำไส้ก็จะเริ่มติดเป็นนิสัยเริ่มรู้ว่าต้องเบ่งประมาณนี้ต้องต้องแบบบีบตัวให้ออกประมาณนี้อย่างเงี้ยนะคะแล้วเด็กเขาก็จะพอพอถ่ายทุกวันนะคะอึจะไม่ค้างอึไม่ค้างก็อึไม่แข็งเนาะก็ลด โอกาสในการเกิดท้องผูกได้นะคะ อ่าก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวแวะทักทายก่อน คุณสวัสดีค่ะคุณ <laughs> เอาดูตรงนี้ดีกว่า อ่าคุณแหม่มอาริสานะคะคุณกรกนกนะคะคุณ บูบูภาวาลีนะคะคุณดาด้าเนาะ ค่ะก็ก็คือเนี่ยแหละค่ะเราแบ่งเป็นตามวัยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลักๆก็คือเราดูที่ลักษณะอึของลูกเนาะถ้าอึไม่ไม่ถ่ายหลายวันแต่ว่าอึ ก็นิ่มดีพอถ่ายออกมาแล้วอึนิ่มดีแล้วเด็กก็ดูแบบสบายดีไม่มีอะไรเราก็ไว้วางใจได้สบายใจได้ก็ให้ทานอาหารต่อไปนะคะเราก็จัดอาหารที่ไม่มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดอาการท้องผูกให้ลูกต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อหนึ่งแหละอาการไม่ค่อยดีเป็นงอแงเป็น อ่ากินไม่ค่อยได้นะคะคือ อาการที่กินไม่ค่อยได้เนี่ยมันเป็นอาการหนึ่งของแบบท้องผูกเลยนะคะมันนึกออกไหมคะว่าจริงๆลำไส้เราตั้งแต่ปากไปจนถึงรูก้นนะคะมันก็เหมือนกับท่อค่ะแต่ว่ามันขดๆๆๆอยู่อยู่ในท้องเราอ่าเรียกว่าอย่างยาวเลยนะคะขดไว้ข้างในอะค่ะเอ่อคือมันคือระบบเดียวกันคือท่อเนาะถ้าเกิดว่าตรงปลายอะมันมันเยอะแล้วตรงปลายท่อมันเยอะแล้วมันก็สะสมสะสมสะสมนึกออกไหมคะมันไม่ออกตรงปลายไม่ออกอะค่ะตรงข้างบนมันก็รับเข้าต่อไม่ได้หรือว่าถ้ารับเข้าไปมันก็ล้นออกมาเด็กก็จะแสดงอาการบางคนก็กินได้น้อยบางคนก็จะอ้วกหลังจากกินแบบนี้นะคะ อ่ะก็ก็เลยต้องสังเกตนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วอาจจะเออเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายทุกวันเนาะในเรื่องของการ อ่าเรื่องของการฝึกการขับถ่ายคุณหมอคิดว่าน่าจะต้องพูดกันอีกสักครั้งหนึ่งอะเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะเอ่อเราจะฝึกยังไงเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็เริ่มจากยังไงเนาะอันเนี้ยถ้าเด็กกินดีถ่ายดีนะคะระบบเรียกว่าระบบร่างกายเขาดี สภาพร่างกายดีจิตใจก็แข็งแรงเนาะโอเคค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมเอ่ยอันนี้ก็คือน่าจะเคลียร์นะคะตอบคำถาม ถ้าไม่ถ่ายหลายๆวัน ไม่ถ่ายสองสามวันทำยังไงบางคนบอกโอ้โหคุณหมอคะให้ยาระบายได้ไหมสวนได้ไหมยังไม่ต้องยังไม่ต้องทำนะคะคือถ้าไม่บอกว่าไม่ได้มีอาการอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยอ่ายังไม่ต้องไปสวนไปอะไรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเออลักษณะแข็งลักษณะเออไม่ออกแล้วเหมือนท้องผูกแล้วแนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะคุณหมอก็จะได้มีอ่าแนะนำว่าใช้ยาตัวไหนหรือว่าเออใช้ถ้าถ้าจะต้องสวนเนี่ยใช้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะไม่อยากให้ทำเองเพราะว่าบางทีถ้าเป็นแบบวัยทารกอย่างนี้เรา ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเนาะบางบางคนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องสวนนวดท้องเฉยๆก็ออกเนาะ โอเคค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมเอ่ย อ่าถ้าลูกๆคนไหนนะคะ ลูกของคุณแม่ท่านไหนยังไม่ได้มีท้องผูกหรอกค่ะแล้วก็อ่านวดท้องนวดตัวไปพลางนะคะ บางทีอ่ากินนมเยอะกินอาหารเยอะท้องอืดอะไรเงี้ยอ่าเรานวดให้เด็กสบายท้องขึ้นก็ทำให้เด็ก well-being ดีสบายดีอารมณ์ดีเนาะอ่าคลิปนวดตัวนวดนวดสัมผัสกระตุ้นพัฒนาการคุณหมอลงไว้ให้ใน YouTube นะคะ ลงไว้อันนั้นนานแล้วตั้งแต่หัดทำ YouTube แรกๆเดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้อง revise อัดใหม่ให้สวยๆกว่าเดิมเนาะแต่ว่าอันนั้นก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ลองไปดูกันใน YouTube Channel YouTube Channel คุณหมอก็คือชื่อเดียวกันนะคะ หมอชินตาพาเลี้ยงลูกลองไป เปิด search ดูนะคะ โอเคค่ะ น่าจะไม่มีคำถามแล้วขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังในวันนี้ ก็ขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะ ท่านไหนอยากให้คุณหมอไลฟ์เรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรก็ส่งคำถามมาได้นะคะ inbox มาหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะอ่ะก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังอีกครั้งนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ